สวัสดีค่ะ มินนะคะ
เค้กค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็เป็นตัวแทนจากชมรม
วีสตาร์คลับของโรงเรียนรหารวิทยาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ของเราก่อนที่จะเข้าชมรมวีสตาร์คลับแล้วก็หลังจากที่เข้าชมรมวีสตาร์คลับแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะเข้าชมรมวีสตาร์คลับนะคะ ตอนแรกเค้กก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่
ก็เลยทำแบบเพื่อนก็เลยไม่อยากจะคบค่ะ แล้วก็เวลาเรียนก็โดนด่าบ่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้อ่านหนังสือมา ก็พอหลังจากที่เข้าชมรมวีสตาร์คลับแล้วนะคะ ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างทั้งการนั่งสมาธิธรรมะค่ะ ก็ทำให้เราใจเย็นขึ้น แล้วก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเวลาอ่านหนังสือก็มีสมาธิเวลาเรียนก็ไม่โดนอาจารย์ด่าแล้วค่ะ
สำหรับเรื่องของมินนะคะ ก่อนที่จะเข้าชมรมวีสตาร์คลับนะคะ ก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าบทเรียนมาสั่งสอนเราอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถทำให้มิ้นผ่านอุปสรรคนั้นไปได้นะคะ อย่างเช่นฝึกความอดทนอย่างนี้นะคะ ก็ไม่สามารถอดทนได้นะคะ แล้วก็สมาธิ
พวกเรา สี่สาวแสนสั้นวันนี้เรามีอะไรจะบอก หนึ่งสองสาม พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ถ้ารู้ว่าชอบอะไรจะ หา ให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เธอ
พวกเนี้ยทำเสีย
เธอข้างเดียว รักพี่แดดเอ้ยรักใคร รักใบเงิน รักใคร รักใบเงิน เท่าไหน เท่าไหน เท่าฟ้า เท่าฟ้า เย้ สุขสันต์วันเกิดนะใบเงิน ไม่ต้องใกล้มากก็ได้เขิน ขอเอ้ยเอา
เอาละ
เออเดี๋ยวนี้ก็ขอให้ใบเงินมีความสุขมากๆนะรักนะจุ๊บจุ๊บเขาพูดอะไรอ่ะเอาเรื่องเฮ้ยอะไรอ่ะมาแล้ว เฮ้ยเนื่องในวันเกิดปีนี้ขอให้พี่เงินมีความสุขมากๆนะ เขินอ่ะไม่รู้จะบอกอะไรก็ขอให้พี่เงิน สวยขึ้นแล้วกัน ขอให้ได้แฟนหล่อๆแล้วกัน ให้ความรักความรัก
แชร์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  ใบเงินใบเงิน ใบเงิน พร้อมเลย พร้อมไปพร้อมพร้อมพร้อมจริงเหรอพร้อมอาจารย์เต็ม ใบ เงินกูขอให้ มึงมีแต่ความสุขนะ เจอ อี กู ขอ ให้มึงมี แฟน ลา ลาเดอค่ะอายูวันเนโซค่ะฮาลังหนึ่งสองสามไอโดย One two three โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนโดเรมีโดเรมีโดเรมีไม่ใช่ซุปเปอร์แมนไม่ใช่ซุปเปอร์แมนพี่ทาเลลมพี่ทาเลลมไอไอยาไอไอยาไอไอยาไอยาไอยาเย้
เป็นที่ข้างหลัง
One two three
Happy birthday to you.
มีร้องเพลง
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, my love. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, my love. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มีก๋วยเตี๋ยวไหม
ถ่ายแล้ว
Happy birthday นะใบเงิน ขอให้ใบเงินมีความสุขมากๆ อะไรนะ
ซูมตรงไหนวะ
เอา
ซูมไม่ได้
เค้กเอา
ตอนถ่ายซูมไม่ได้
ไม่เอา เราไม่มีคัด VR so
อุ๊ยเยอะแล้วนะเนี่ย
ไม่มีสคริปต์ด้วยค่ะ
เพื่อนๆ ขอให้ใบเงินมีความสุขมากกินก๋วยเตี๋ยวไหมมีการเมื่อกี้ถามว่า
ไม่ค่อยจะเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะเฟกเท่าไหร่นะ
ทำอะไรกันน่ะ
แล้วจะเจอของดีตอนเย็นๆ บ๊ายบาย
อวยพรด้วยว่ามันเกิดอะอยากให้อะไร
ขอให้ใบเงินมีความสุขมากๆไปตลอดไปตลอดแล้วเจอพี่แบบอีกพาเขาไปหาพี่เอิร์ธด้วย
อย่าเพิ่งกูอยากถามประโยคนึงมึงไปเซเว่นซื้ออะไรไม่นานจังวะ
เออ
โคตรนานอะ
รอนานมากอะรู้แบบเอาของขวัญแอบอะ
ถ่ายหมูกินนะคะ
อันนี้อร่อยอย่างเดียวไม่สนใจใคร
หมูถ่ายแล้วกล้อง
รู้ไหมอะกลับบ้านดึกมากเลยเนี่ยพอใบเงินคนเดียวเลยนะเนี่ยรู้ไหม
กินก๋วยเตี๋ยวแสบท้องได้บอกให้
ให้เกี่ยวอะไรกันวะ ถ้ามีเงินเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ
กลับบ้านดึกเพราะมึงรู้ไหมแล้วกูกว่าจะเด้งกันได้มึงรู้ป่ะกูซ้อมมาหลายครั้งแล้วนะรู้ไหม
ปวดเอวมาก
เออ
ร้องแต่ผม
ขอให้มีความสุขมากๆ เจอพี่แบทแล้วก็หาพี่เอิร์ธด้วย
รู้ไหมเนี่ยกูยืมตังค์เพื่อนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยซื้อข้าวของขวัญให้มึงหมดแล้วอะ กูยืมตังค์ปอกับตังค์เค้กให้มึง
ดูมิ้น ดูมิ้นปวดท้อง
กูปวดท้องกูยังพยายามมา
ไก่กินไก่กิน
ไก่ไม่สนใจใคร
อันนี้อยากมาไม่พยายาม
เย้
เออ
บาย จุ๊บจุ๊บ
เงินครับ วันเกิดพี่ผมก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ และเป็น คนที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ และเป็นพี่ที่สำหรับผม นะครับแค่นี้แหละครับเป็นเงินครับ ผมก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้พี่มีความสุขนะครับ ขอให้พี่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะครับ